ขอเชิญร่วมบุญกฐินสามัคคี สมทบทุนสร้างอุโบสถปราสาทและอาคารสถาบันวิปัสสนาวิชาลัย ทอดณวัดมเหยงคณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการทอดกฐินสามัคคี สมทบทุนสร้างอุโบสถปราสาทและอาคารสถาบันวิปัสสนาวิชาลัย สมทบทุนสร้างอุโบสถปราสาทและอาคารสถาบันวิปัสสนาวิชาลัย ณ วัดมเหยงคณ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรประมาณ เจ็ดสิบสาม รูป ธรรมสวดมนต์แปลระหว่างพระสงฆ์กระทำภัตกิจ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีหัวหน้าสายบุญมอบถวายปัจจัย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเชิญรับประทานอาหาร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีพร้อมกันทุกสายคณะ เวลา สิบสามนาฬิกาพระราชภาวนาวชิรญาณวิท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี แสดงธรรมนำภาวนาอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาตั้งสัจจะอธิษฐาน เวลา สิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนากถา เป็นเสร็จพิธี ขอเรียนเชิญท่านสาธุชน รวมมหากุศลทอดกฐินสามัคคี บำเพ็ญทานบารมีจัดตั้งโรงทาน กรุณาติดต่อสำนักงานวัด ขอเชิญร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา ผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดเจ้าพรหม ชื่อบัญชีวัดมเหยงคณ์ทอดกฐิน เลขที่บัญชี สี่ เจ็ด แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ กรุณาติดต่อสำนักงานวัดโทร ศูนย์ แปด สอง สอง สาม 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 แปด สี่ แปด และ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม สาม แปด แปด ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ S I M A S A E Y O N G ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ